สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับผมหนาวบ่หนาวบ่นะครับเพื่อนๆเนาะเอาอากาศหนาวนะครับในช่วงนี้เนาะนะครับผมเอาใกล้ปีใหม่แล้วนะครับอีกบ่กี่มื้อนะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วเด้ นะครับเดี๋ยวก็สิบปีใหม่แล้วอีกสิบมื้อเท่านั้นนะครับสิบเอ็ดมื้อเนาะ เข้าดาวนะครับเพื่อนๆเนาะเข้าดาวเข้าดาวนะครับเนาะนะครับในช่วงปีใหม่เนี่ยอากาศก็สิหนาวนะครับเนาะอากาศหนาวหนาวแห้งนะครับในช่วงปีใหม่ของทุกปีละก็สิอากาศหนาวนะครับเนาะนะครับการเฉลิมฉลองนะครับเนาะอ่าการดื่มนะครับเนาะนะครับให้ฮาปาร์ตี้เนาะกนะครับเพื่อนๆเนาะก็ระมัดระวังนะครับเนาะเพราะว่าอากาศมันบ่ปกติปานใดนะครับเนาะนะครับบางคนก็อาจจะ อ่าก็มีการมึนเมาแล้วก็สิ นะครับไปนอนอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับเนาะแล้วก็ทำให้เจ้าของเนี่ยนะครับเนาะกับ เมาเมาแห้งบ่รู้บ่รู้โตเนาะแล้วก็สิอากาศหนาวแห้งแล้วก็สิเกิดการช็อกการหยังไปนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมการสนุกสนานม่วนซื่นสวนเสเฮฮากันนะครับเนาะนะครับเข้าดาวในช่วงปีใหม่นะครับ เอานะครับผมสำหรับใน คลิปนี้นะครับเพื่อนเนาะเฮาสิไปที่หลักสิบหลักหน่วยล่างเนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนนะครับผมในหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับผมในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมเฮากะ นะครับผมใส่เลขก็สามสูตรเลยนะครับเอาในงวดนี้เฮาสิออกมาเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาสิไป เบิ่งหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมเฮาใส่เลข สามสูตรนะครับใส่เลขสามสูตรเนาะ นะครับสูตรนี้บ่มานะครับเนาะสูตรนี้ไม่มาหลุดนะครับเพราะว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับเอาพักไว้ก่อนนะครับเฮาสิใส่เลขสองสูตรนี่ครับ ใส่เลขสองสูตรนี้เท่านั้นเลยในหลักสิบใช้สองสูตรนี้ นะครับนะใช้สองสูตรนี้เนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับเฮาสิใส่สูตรนี้เนาะครับสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรแปดโตแล้วก็สูตร สูตรนี้แปดโตสูตรนี้หกโตนะครับเนาะแปดตัวแล้วก็หกตัวนะครับในหลักสิบนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันเลยนะครับสองสูตรนี้นะครับ เฮาสิไปที่สูตรที่แปดตัวนี้ก่อนเนาะนะครับก็คือสูตรนี้ นี่ครับนะ สูตรนี้นะครับใน งวดที่ผ่านมาเนี่ยในสูตรนี้เดินดีนะครับเดินดีนะครับเขาเย่ามาเลยนะครับเนาะเขายาวมาเลยนะครับเพราะว่ามันเลขกันบ่ทันหลายงวดเนาะนะครับเลขมันประมาณยี่สิบงวดนะครับเลขยี่สิบงวดนะครับ นี่นะครับเดินนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งพาเฟ่ <laughs> สูตรที่หนึ่งมันก็เดินมาโดดแล้วเนาะสองปีแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็สูตร สูตรนี้ก็แปดโตนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งสอง นะครับ สามสี่ห้าหกแปดนี่นะครับมาสองเนาะ ออกสองหนึ่งนะครับในหลักสิบนะครับ ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ตัวนี้เนาะนะครับการประมวลผลของเรามันก็สีเงาจักหน่อยนะครับเนาะอาจจะหลายหลายตำแหน่งจักหน่อยนะครับ อาจจะหลายตำแหน่งจักหน่อยนะครับเนาะ แสนหมื่นสองครั้งร้อยบนนะครับสิบล่าง แล้วก็หน่วยหนึ่งสองครั้ง สิบสองสองครั้งหน่วยสองร้อยสามหน่วยสามร้อยสี่สองครั้งหน่วยสี่บวกสองได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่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 งบวกสอง นะครับตัวนี้ครับตัวสุดท้ายบวกสองนะตัวกลางบวกหนึ่งทั้งหมดนะครับนี่นะครับเนาะนะครับแล้วนะครับเนาะในวันนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ตัวนี้เนาะนะครับ ได้มาเป็นตัวนี้นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามเอ้ยสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับสี่หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะก็คือสูตรแปดโตนะครับ ในสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับไม่หลุดเลย นะครับในสูตรนี้แล้วมาในสูตรหกตัวนี่ก็โอ้ยปวดโพนะครับ สูตรหกตัวกับสูตรบหลุดด้วยกัน นะครับ สูตรนี้สามสิบงวด สูตรหกตัวนะครับ สูตรนี้หกตัว หลักสิบสูตรนี้หกตัวเดินสามสิบงวด นะครับหกตัวเท่านั้นนะครับเนาะนี่ครับ หกตัวนะครับเข้าหลักสิบนะครับเดินหลักสิบเนาะครับ เดินหลักสิบนะครับ นี่ครับเนาะนะครับในสูตรนี้เดินยาวเลยนะครับเนาะนี่ครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมาสักไข่สักไข่สักไข่เขาจับเอาสูตรเดียวซะเอาสูตรนี้สูตรเดียวพอเลย ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับหลักสิบมันกับบ่หลายมันหกตัวนึงนะครับเอามาจับแต้มจับหยังกระสีหน่อยลงอีกนะครับจับตัวเด่นตัวนั้นก็ว่ากันไป นะครับ แต่หกตัวนะครับตัวนี้หกตัว นะครับหกตัวสูตรหกตัวเนาะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้เนาะ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ได้หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดนะครับแล้วก็เลขสองมาที่หลักสิบงวดนี้ได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเก่านะครับการประมวลผลเลยนะแบบนี้นะครับ นี่ครับ แสนหมื่นพันหน่วยล่าง หน่วยสี่บวกห้าได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 ตัวสุดท้ายบวกสามมีซ้ำนี้นะครับการประมวลผลนะครับ นะครับแสนหมื่นพัน หน่วยล่าง หน่วยสี่บวกห้า นะครับได้เท่าไหร่ก็นับไปหาตัวตัวสุดท้ายบวกสาม เป็นหกตัวนะครับในงวดนี้ก็นี่นะครับเนาะได้มาตัวเก่าหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดนะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดนะครับ <laughs> คอยกระติดน้ำมันเท่าอันนั้นแหละ ชื่อว่าเอียงบุนะครับเป็นคอมเมนต์ดีดีนะครับเนาะ นะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแปด นะครับ ได้ว่าเป็นตัวนี้นะครับเนาะนะครับมานี่ทางเขาเสียบส้นเนาะ ตัวไหนมันคือกันแน่วะเนี่ยคือกันบ่อนะครับ มีสี่ อ่ะหกไม่มี มีสี่หกไม่มีเจ็ดไม่มี มีแต่แปดเก้าไม่มี ศูนย์ไม่มีมีแต่หนึ่งเอ้าผมบ่ได้หลายตัวได้เนี่ยเอาได้สี่นะครับตัวที่หนึ่งได้สี่ สี่นะ นะครับ สี่ แล้วก็ หกไม่มีเจ็ดไม่มีแปด เก้าบ่มี ศูนย์กับบ่มีมีหนึ่ง นะครับมีหนึ่ง แล้วก็มีสาม เอาได้สี่ตัวนะครับหนึ่งสามสี่แปด ครับ หนึ่งสามสี่แปด หนึ่ง สาม สี่ แปด ได้สี่ตัวนะครับเนาะได้สี่ตัวนะครับสำหรับหลักสิบต่อไปหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วย อ่ามันมาหนึ่งเนาะมีเข้าสองสูตร นะครับมีเข้าสองสูตร สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สาม นะครับ มีเข้าสองสูตรนะครับสูตรนี้แปดตัวสูตรนี้เจ็ดตัว สูตรนี้แปดตัวสูตรนี้เจ็ดตัวนะครับ เลขสูตรนี้นะครับเนาะ มันเดินมา สามสิบงวด นะครับในสูตรนี้ ในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยสูตรนี้เดินยาวนะครับ มันเดินยาวมานะนะครับ สำหรับหลักหน่วยแต่ว่านะครับคิดว่านะครับมันยาวเกินไปหรือไม่นะครับมันเดินยาวเกินไปหรือไม่นะครับเนาะ นะครับเดินยาวเกินไปหรือไม่ในตัวนี้เนาะนะครับ ในสูตรในสูตรเนี่ย มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ดตัวเนาะเจ็ดตัวนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเออเรียงแต้มนะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะนะครับในตัวนี้ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ในตัวนี้เนาะ สองสูตรนี้นะครับสองสูตรนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวข้อจีนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้เนาะ ในงวดนี้ ในสูตรตัวนี้นะครับเนาะสูตรตัวนี้ สูตรตัวนี้นะครับ บ่หลุดเด้สูตรนี้ไม่หลุด เดินยาวเลยสามสิบสามงวด นะครับ เอาสองสูตรนี้เลยเอาสองสูตรนี้เลยนะครับสองสูตรนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งตัวนี้นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเลขแปดตัวนะครับเป็นเลขแปดตัว มันเป็นเป็นเลขแปดตัวเนาะในส่วนนี้นะครับ เดินยาวนะครับสองปี นะครับสูตรนี้สองปีนะสองปีนะครับ สองปีนะครับ มีหลุดสองงวด ปีหกเจ็ดนี่หลุดสองเทียนะครับ ปีหกเจ็ดหลุดสองงวดนะครับก็คืองวดสี่สอง นะครับงวดสี่สองแล้วก็งวดสามสอง นะครับแล้วก็เดินต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เลขหนึ่งนะครับมาสองงวดเลยเลขหนึ่งนะครับ แล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลมาได้ตกเก้า เนี่ยครับเลขมันได้ตกเก้านี่นะนี่จะสูตรได้ตกเก้านะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับการประมวลผลนี้นะนะครับแบบนี้นะครับ หลักพันนะครับ ร้อยหนึ่งสิบหนึ่งสองครั้ง ร้อยสองสองครั้งหน่วยสามแล้วก็หน่วยสี่บวกห้า เดินไปเลยอันนี้มันจะลบเนาะเพราะว่ามันถึงนำนะครับบวกหนึ่งนะบวกหนึ่ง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 ไปเจ็ดตัวตัวสุดท้ายบวกสอง นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับบวกหนึ่ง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 บวกสองนะครับ นะมันถึงมันถึงน้ำฝนช่วงช่วงหน้าฝนนะครับมันได้ลบเนาะนะครับมันเยิ่มนะนะครับเนาะพอมาปากกาแดงมันเป็นมึกซึมนะครับ นะครับในงวดนี้นะครับประมวลผลมาได้ตัวเก้าเลยได้ตัวเก้านะครับเพื่อนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับ นะครับเนาะในงวดนี้นะครับได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับ นะครับ ในตัวนี้เนาะ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นสูตรอัน สูตรเจ็ดตัวเนาะสูตรเจ็ดตัวนะครับสูตรเจ็ดตัวนี่สามสิบสามงวดบ่หลุดเลย พดโพนะครับเนาะ นี่นะครับนี่ก็คือสูตรเจ็ดตัวนะครับสูตรเจ็ดตัวเนาะ ครับในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง เดินแบบนี้นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับการประมวลผลใส่ใส่เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเนาะ แสนหมื่นสองครั้งแล้วก็ร้อยสิบหน่วยบนแล้วก็บวกสาม นะครับแล้วได้เท่าไหร่ก็เดินยาวนะครับเนาะเรียงไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับนี่นะครับเนาะ แต่แบบนี้นะครับ เรียกแต้มไปเลยดิเรียกแต้มไปเลยนะครับตัวนี้เจ็ดตัวเรียงแต้มไปเลยนะครับเนาะนะครับ ไม่หลุดเลยในส่วนนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะ ไม่เสียวสูตรนี้สูตรเดียวเอามาแม่นตัวเดียวมาแม่น เฮ้ย มันข้ามกันเนาะเนี่ยมาข้ามกันนะครับนะแต่ว่ามาหอนงวดนี้นะครับล่าสุดนี้ได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขหนึ่งมาหลักหน่วยงวดนี้ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้เนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เออสวยงาม อุ้ยนะครับ นะครับ ถ้าเอามาเทียบชนนะครับเนาะมันจะได้ตัวไหนบ้างนะครับเนาะ หกไม่ไหมเอาหกไม่มีนะครับหกไม่มีเนาะ เจ็ด ก็ไม่มีมีแต่แปด แปดนะครับ มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง สามไม่มีมีแต่สี่ นะครับ มักเลขสองสูตรนี่นะครับเพื่อนเนาะ มักเลขสองสูตรนี้ สองสูตรนี้ชอบอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหน่อยพดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับบรุษคือกันตัวนี้ นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดนี่ สูตรนี้ก็บรุษกันสูตรนี้ก็บรุษสูตรนี้ก็บรุษแต่ว่าสองสูตรนี่เนี่ยสิแน่นอนกว่านะครับตัวนี้ เอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าสูตรบรุษนะครับสูตรนี้แต่มันหลายตัวนะครับตัวนี้นะมันหลายตัวแล้วตัวนี้นะครับเป็นเลขน้อยตัวแต่บรุษนะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดหลักสิบเนาะหลักสิบตัวนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุด นะครับ หกตัวไง หกตัวนะครับไม่หลุด ตัวนี้ นะครับนี่นี่สามสิบงวดนะครับ หกตัวไม่หลุดนะเดินยาวสามสิบงวดเนาะในหลักสิบนี่ ก็จะเอาสูตรเดียวนี่วะเอาสูตรเดียวนี่เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเห็นด้วยวะนะครับเอาสูตรนี้ นะครับหลักสิบสูตรเดียวหลักหน่วยสูตรเดียวเป็นยังไงโพดบ่ นะครับเอาหลักสิบสูตรนี้กับหลักหน่วยสูตรนี้จับคู่กันเลยแล้วเอาเลขเด่นมาจับ นะครับ มันจะโอเคอยู่เลยนะครับ ถ้าเอาเทียบชนนะครับได้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกในหกตัวนะครับได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยสามบ่มี สามบ่มีมีแต่สี่เนาะ สี่นะครับ ก็จะได้มากไหมแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกตัวตัวนี้สี่ตัวนี้หก หกสี่ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่คู่หมดเลยนะครับยี่สิบสี่คู่ นะครับจับคู่กันเนาะจับคู่กันเลยนะครับ นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับนี่นะครับเนาะ ยี่สิบสี่คู่นะอยู่นี้ยี่สิบสี่คู่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับยี่สิบสี่คู่นะครับ ในเลขชุดนี้เนาะ นะครับ ในเลขชุดนี้นะครับ ก็ได้ไปที่ยี่สิบสี่คู่ในเลขล่างนะครับ นี่นะครับเนาะได้จับชูชุดออกมาแล้วนะครับอันนี้ชนหกตัวอันนี้ชนสี่นะครับ สี่ตัวกับหกตัวเนาะ นะครับ บ่มีสองบ่มีห้า ตัวนี้ก็ไม่มี หกกับเจ็ดหกกับเจ็ดไม่ติดมาเลยตัวนี้ หกกับเจ็ด สาม หกกับเจ็ดไม่ติดมานะครับ มีแต่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะไอ้ก็จะไม่จำนี้นะครับเนาะนะครับพ่อจับคู่เด่นเนี่ยไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยเอาแต้มร่วมแล้วก็เอาเลขเด่นมาจับนะครับสำหรับในเลขล่างนะครับเนาะ สิบล่างหน่วยล่างนะครับเนาะ ในคลิปนี้นะครับเอานะครับนะ สำหรับในงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะนะครับในเลขชุดนี้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีมากๆเลยนะครับที่เฮานำมาเนาะ นะครับผม นี่นะครับ สำหรับในตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเอานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เสียวแม่งสำนีลานเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ